สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ 5 กันยายน ปี 2024 ค่ะ ก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ ก็จะเป็นข่าวของทองคำค่ะ สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กเนี่ยปิดบวกเล็กน้อยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะก็หลังจากที่สหรัฐเนี่ยเปิดเผยข้อมูลทางการเปิดรับสมัครงานนะคะ ก็ ตำแหน่ง Job Opening นะคะ ก็ ลดลงเล็กน้อยนะคะ ก็โดยข้อมูลดังกล่าวเนี่ยก็บ่งชี้ว่าภาวะตึงตัวในตลาดแรงงานเนี่ยก็ผ่อนคลายลงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแรงผลักดันให้เฟดเนี่ยเขาปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนถัดไปด้วยนะคะ ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยเขามีความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงประมาณ 0.5% นะคะ ก็ประชุมเดือนนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตลาดทองคำเนี่ยก็ยังได้แรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ แล้วก็การร่วงลงของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลด้วยนะคะ ส่วนทางฝั่งน้ำมันนะคะ สัญญาณน้ำมันดิบเวสเท็กซัสนะคะ หรือว่า WTI เนี่ยของตลาดนิวยอร์กเนี่ยเมื่อวานก็ปิดลบนะคะ ก็เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์น้ำมันอาจจะชะลอตัวลงในหลายเดือนข้างหน้านะคะ แล้วก็นักลงทุนเนี่ยเขาก็จับตาความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับของกลุ่ม OPEC ด้วยนะคะ หลังจากมีรายงานว่า OPEC เนี่ยอาจจะชะลอแผนการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน และปัจจัยกระทบราคาน้ำมันอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับข้อพิพาททางการเมืองในลิเบียนะคะ เพราะว่าตอนนี้ UN เนี่ยหรือว่าองค์การสหประชาชาติเนี่ยเขาเข้าไปไกล่เกลี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่ายุติได้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรกลับมาผลิตน้ำมันได้อีกครั้งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือตัวเลขเกี่ยวกับเศรษฐกิจของจีนนะคะ แล้วก็ อาจจะส่งผลต่อความวิตกกังวลว่าการใช้น้ำมันเนี่ยจะลดลงนะคะ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจของจีนแล้วก็สหรัฐเนี่ยอ่อนแอลงด้วยนะคะ สำหรับตลาด หุ้นนะคะ หรือว่า Dowjones นะคะ ก็ Dowjones นะคะ ก็ปิดลบเล็กน้อยเหมือนกันค่ะ ก็หลังสหรัฐเนี่ยก็เปิดเผยตัวเลขแรงงานที่แบบว่าเริ่มผ่อนคลายความร้อนแรงลงเนาะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของเฟดเนี่ยก็ให้ความเห็นในเชิงการสนับสนุนในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยด้วยนะคะ แล้วก็ข่าวสำคัญของหุ้นฝั่งอเมริกาตอนนี้จะเป็นหุ้น NVIDIA นะคะ ก็ปรับตัวลง 1.7% นะคะ เพราะว่าสำนักข่าวบลูมเบิร์กเนี่ยเขาก็รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่าNVIDIA เนี่ยโดนหมายเรียกนะคะ จากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐนะคะ ให้เข้าไปชี้แจงว่า เหมือนเขาจะมีการผูกขาดหรือเปล่านะคะ แต่ว่า NVIDIA เขาก็ปฏิเสธนะ เราอาจจะต้องติดตามต่อไปนะคะ เพราะว่าข่าวนี้ค่อนข้างกระทบกับหุ้น NVIDIA มากค่ะ แล้วก็หุ้นบริษัทเทคโนโลยีรายอื่นๆนะคะ ก็ปรับตัวลงเช่นกันนะคะ พวกหุ้น Apple ก็ลงนะคะ 0.9% หุ้น Microsoft ก็ลง 0.1% นะคะ พวก Alphabet ก็ลง Amazon ก็ลงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะคะ ค่ะเมื่อวานนะคะที่มิวให้กรอบราคาทองคำไปนะคะก็จริงๆก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนะเพราะว่า พรุ่งนี้นะคะวันศุกร์เนี่ยจะมีการประกาศข่าว Non-Farm เนาะก็ทำให้นักลงทุนเนี่ย คิดว่ากังวลด้วยแหละแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่ารอเล่นข่าวนะคะกรอบสำหรับแนวต้านนะคะยังเป็นแนวต้านตัวเดิมนะคะที่มิวให้อยู่ประมาณ 2505 นะคะแล้วก็จริงๆมีแนวเล็กๆด้วยก็คือ high ของเมื่อวานเนี่ยอยู่ที่ 2499 นะคะแต่คิดว่าถ้าเบรกขึ้นไปก็คงไปไม่ไกลนะคะน่าจะรอวิ่งเหมือนศุกร์นะคะส่วนแนวรับยังเป็นแนวเดิมเลยค่ะก็อยู่ที่ประมาณ 2473 นะคะก็รับตรงนี้ก็น่าจะเอาอยู่นะคะเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยเราอาจจะต้องมาวิเคราะห์ดูอีกทีเนาะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะรอข่าวอย่างเดียวนะคะส่วน WTI ค่ะ WTI ก็ยังลงต่อเนื่องนะคะก็ เมื่อวานที่ให้แนวรับไว้โซนแถวๆนี้นะคะก็โซนที่ 68.85 กับข้างล่างนี้จะเป็นประมาณ 68.38 โดยประมาณนะคะก็คาดว่าวันนี้นะคะน่าจะลงต่อได้นะแต่ถ้าจะลงต่อเนี่ยเข้าจุดหลังจากเขา breakout ลงไปเนี่ยอาจจะไม่สวยนะคะก็แนะนำว่าอาจจะเป็นโซนนี้นะคะ 69.57 หรือว่าอาจจะเป็น high ของเมื่อวานนะคะอยู่ที่ 70.7 แต่คิดว่าน่าจะไม่ถึงนะคะแต่ถ้าลงต่อเนี่ยเป้าหมายราคาก็คืออยู่ข้างล่างเลยค่ะก็ให้ไว้ที่ 66.39 ค่ะโดยประมาณเนาะส่วน US 30 Dowjones นะคะถ้าดู time frame ใหญ่นะคะก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะแล้วก็ trend line เส้นที่2ที่มิวขีดไว้เนี่ยก็ยังรับอยู่นะคะก็ตรงนี้แถวนี้ก็ยังฟอร์มตัวอยู่นะก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าอาจจะพักตัวลงหรือจะปรับตัวขึ้นเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ากรอบแนวรับแนวต้านนะคะก็ยังให้ไว้คล้ายเมื่อวานนะคะก็คือรับเนี่ยอาจจะให้ล่างสุดอยู่ที่ 4779 ค่ะส่วนต้านเนี่ยขอใกล้ๆนะคะก็คือ high เมื่อวานอยู่ที่ 41,159 นะคะถ้าสมมุติ พ้นผ่านขึ้นไปได้นะคะก็เป้าก็คืออาจจะเป็น high เดิมเลยนะคะอยู่ที่ประมาณ 41,590 โซนประมาณนี้นะคะก็คือตัวเลขอาจจะไม่เป๊ะๆนะคะแต่ว่าเป็นโซนในการเทรดประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยวเรามาค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีนะคะเพราะว่าข่าว Non-Farm เนี่ยค่อนข้างกับกระทบกับตลาดทั้งทองคำน้ำมันแล้วก็หุ้นสหรัฐด้วยนะคะสำหรับวันนี้สรุปข่าวก็จะมีประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะเทรดโชคดีมีกำไรทุกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ